สวัสดีครับผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds กิจกรรมคู่มือ episode ปีศาจโบราณในตำนาน มันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 quest ขั้น 2 ก็มี 6 quest ขั้น 3 ก็มี 6 quest ถ้าทำทั้ง 3 ขั้น มันก็จะได้หมวกเป็นรางวัลสุดท้าย แล้วแต่เราจะเลือกว่าอยากได้หมวกอาชีพอะไรเนี่ยกล่องหมวกพื้นเมืองทะเลทราย ผมทำเสร็จไป 3 quest ละ quest แรกคือเปิด part ปีศาจโบราณในตำนาน มันน่าจะมีกดไปทันทีปะหรือไม่ก็ไปที่ตรงนี้เมนูทางซ้ายมือ episode ปีศาจคลิกเข้ามามันก็จะมีตัวโทโคโทโคเนี่ยเป็นปกคลิกเข้าไป ให้มาเปิดตรงนี้ที่มันเป็นคำว่าซื้อแล้ว เปิด part episode น่าจะ 10 โกเองมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ แค่นั้นแหละ แล้ว quest ต่อมากำจัด monster และตามหาสมาคมวิจัยสนธยา 10 ครั้ง เมื่อกี้ผมปล่อยทิ้งไว้ที่ Chaos Field แล้วพอผมกลับเข้าเกมมามันก็ได้อันนี้ขึ้นมา หินวิญญาณสมาชิกเนี่ย แล้ว quest มันก็ผ่านเลย ก็คือไปตีมอนตาม map นั่นแหละ ไอ quest เนี่ยกำจัด monster และตามหาสมาคมวิจัย 10 ครั้ง แล้ว quest ต่อมาทำลายวัตถุโซเชียล เช่นไหกล่องไม้ก็เข้ามาในเมือง อย่างตรงเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับยักษ์จินนี่ใช่ไหม มันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเยอะแยะเลย เตะไป เดี๋ยวก็เจอเองอะเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ตรงนี้แหละ มันบ่นว่า เฮ้ย ฉันตัวอ้วนไปหน่อย ฉันกินเยอะไปหน่อย มันจะเจอก็ตอนที่แกพูดนี่แหละ เตะไป อ้าวไม่มีแฮะ มันหลอกเรา นี่มันอยู่กล่อง มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ ทำ3ครั้งใช่ไหม ก็เตะไหไปเรื่อยๆ จนเจอไอ้สมาคมเนี่ย3ตัว quest ต่อมามันบอกว่าค้นพบสมาคมสนธยาที่ปลอมตัวเป็น NPC 3 ครั้ง เมื่อกี้ผมเจอไป2ตัว แล้วยืนอยู่ที่เดียวกันด้วย มัน spawn เรื่อยๆอ่ะ อย่างไอ้ตัวเนี้ยชาวบ้านที่น่าสงสัยเนี่ยคือ NPC ที่น่าสงสัยปลอมตัวเป็น NPC เนี่ย แล้วก็ตีไป เปิด auto ตีไป น่าจะเสร็จแล้วแหละ 3 ครั้ง เห็นไหม ยืนรออยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าใครเจอตรงไหนในเมืองอ่ะ ก็ยืนรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ แป๊บเดียวไม่นาน ไอ้ไหพวกนี้ก็เกิดเรื่อยๆ แต่ไม่รู้มันจะสุ่มที่เดิมเปล่านะ อ๋อ ใช้จำนวนเรียกรายวันครบแล้ว NPC จะไม่ออกมา แล้วก็ quest ต่อมา ตามหาสมาคมวิจัยสนธยาที่สะกดรอยตาม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัตว์เป็ดอย่างเงี้ยที่เจอมานะเมื่อกี้ มันจะเดินตามเรา เดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆ นี่มาละ ไอโดจินี่ตัวหนึ่งละ เข้าไปใกล้ๆมันเนี่ย แล้วเตะ บุ๊บ ไม่ได้ว่ะ มันบอกว่าจำนวนเรียกรายวันน่ะ หมดแล้ว แสดงว่าต้องรอพรุ่งนี้แล้วล่ะ การที่จะเรียกไอสมาคมวิจัยสนธยาเนี่ยมีจำกัด เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำได้แค่บาง quest แต่อย่างผมวันเนี้ยวันแรกก็ทำเสร็จไปแล้ว 2 อย่างที่ตามหาไอสมาคมวิจัยสนธยาอะไรเนี่ย เหลือตามหา NPC ที่มันตามเรา ส่วนใหญ่มันจะปลอมเป็นสัตว์แล้ววิ่งตามเรา ลองดูนะ แมวนี่จะตามไหม ไอโพล่านี่จะตามไหม มันมีเป่าขลุ่ยได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมวิ่งตามอ่ะ เป่าขลุ่ยแล้ววิ่งตามเหรอ แต่พอเราเดินหามันจะเดินหนีนะ เราต้องเตะมัน เนี่ย ของผมจำนวนมันครบแล้วรายวันอ่ะ ต้องรอพรุ่งนี้ สำหรับกิจกรรมคู่มือ episode ปีศาจโบราณในตำนาน ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับขั้นแรก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ